สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้เนี่ย ความคุ้มค่าไม่ได้อยู่ที่ skin นะครับ ผมบอกก่อนเลย ความคุ้มค่าอยู่ที่สถิติ ที่เจ้าของลงทุนปั้นไว้ให้คุณผู้ชมที่ซื้อต่อนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ คุณผู้ชมจะได้ในส่วนของสถิติเล่นไป หมื่นสี่พัน กว่าเกม ใน win rate อัตราชนะ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แม้ว่าเจ้าของ ไอ ดี นี้จะประคอง win rate ไว้ต่ำอยู่แค่ rank Gold แล้วก็มีสถิติการเล่นน่าจะเป็นโหมด สามสาม เป็นหลักเดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปแล้วคุณมีศักยภาพพอที่จะดันขึ้น Conqueror หรือว่า Glorious Ruler หรือว่า Supreme Conqueror ก็ตามเนี่ย มันจะทำให้สถิติภาพรวมของคุณก็สวยไปได้โดยปริยาปริยายนะครับ rank เป็นอดีต Con เป็นอดีต Supreme หรือ rank สวยกว่านี้นะครับ แล้วก็มีจำนวนแมตช์ที่เยอะ win rate ที่ดูดี มันก็จะทำให้ภาพรวมสถิติของคุณนั้นดูโหดได้ไม่ยาก เรียกได้ว่าเป็นไอดีที่เจ้าของเก่านั้นลงทุนปั้นไว้ลงแรงไว้เยอะ แต่คุณผู้ชมสามารถได้ทั้งหมดนี้ไปเป็นของคุณในราคาแค่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบประกอบการตัดสินใจดูและตัดสินใจดูได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนละกัน สถิติก็ตามนี้เลย หมื่นสี่พันห้าร้อย กว่าเกม win rate เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียกได้ว่าใน หมื่น เกมเนี่ยแพ้ประมาณ ห้าร้อย เกมเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าน้อยมากครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับ แล้วก็ในส่วนของสถิติไปดูกันเลย ฮีโร่หลักๆที่เจ้าของนิยมเล่นมี ทูเรน เพน มิน่า เทน สกัด โรลิออน คริสิก มูลาด สังเกต win rate แต่ละตัวด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัว เห็นไหมครับ สวยมาก บางตัวนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อย่างโอเมนเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ตัวลิเลียนา เก้าสิบเก้า คิวเลน โอ้โห เอนโซ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เรียกได้ว่าไม่แพ้เลย ก็ประมาณนี้นี่คือความชำนาญนะครับ สกอร์แข่งขันมีการเล่นจัดอันดับไอซีซั่นฤดูกาลเนี่ยประมาณนี้ ซีซั่นทั้งหมดก็ประมาณนี้ คลาโนเชสที่เคยเล่นไว้ตามนี้เลยครับ ภาพรวมในการเล่นแต่ละโหมดจำนวนแมตช์อัตราชนะก็ตามนี้ ก็เรียกได้ว่ามาจากโหมดที่เป็น Solo Battle สี่พัน เกม Skirmish อีก สี่พัน เกม และ Grand Battle อีก ห้าพัน เกม และ win rate ในส่วนของโหมดจัดอันดับก็ ดูดีมากๆ เพราะว่า หกสิบแปด เกมเนี่ยอัตราชนะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สกอร์ผู้เล่น หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ฉายาสมรภูมิแชมเปี้ยนชิพมีในส่วนของแชมเปี้ยนชิพที่ซีซั่นหนึ่ง สาม และ หก กับ เจ็ด นะครับ มีได้ Triple Crown ในซีซั่นล่าสุดเลย ความสัมพันธ์ไม่มีนะครับ นี่คือสถิติเบื้องต้นของ ไอ ดี นี้ ไปดูกันต่อที่ฮีโร่และสกินครับ ฮีโร่ใน ไอ ดี นี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ตัวละครขาดทั้งเกมแค่ สิบเอ็ด ตัวครับ ก็ สิบเอ็ด ตัวนี้คุณผู้ชมสามารถทยอยซื้อได้ยกเว้นแค่โจ๊กเกอร์ เดอะแฟตนะครับ ก็เก็บเหรียญในเกมทยอยซื้อได้เลย อย่างตอนนี้ถ้าต้องการซื้อพวก ไว โอ อะไรเงี้ยคุณซื้อได้เลยนะครับ เหรียญพอก็จัดได้เลย ส่วนสกิน ไอ ดี นี้ก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายพอสมควร หนึ่งร้อยหกสิบแปด สกินก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูตั้งแต่ตัวแรก จนถึงตัวสุดท้ายกันเลยครับ อ่าโอเค สถิติคุ้ม ไอ ดี เนี่ยครับ บอกเลยว่าสกินเนี่ยเหมือนของแถมมากกว่า เพราะสถิติขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องใช้แรงกายแรงใจขนาดไหนครับ เล่นไปหมื่นกว่าเกมอะครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่น ROV คุณจะรู้ดีว่ามันใช้เวลาขนาดไหน อ่า อาจจะมองว่า Solo Battle หรือว่า สามสาม Skirmish แต่ว่าโหมด ห้าห้า ไอ ดี นี้เขาก็เล่น ห้าพัน กว่าเกมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีในส่วนของความลำบากพอสมควร อ่ะ เริ่มกันเลยที่ในส่วนของหน้าสกินทั้งหมดก็จะไล่ตั้งแต่ Alice Heroic ก็จะมี Heroic สกินอื่นอีกมากมายนะครับ สกิน Heroic เพียบเลยนะครับใน ไอ ดี นี้ Evo ก็มีนะคอสไอ้วูคองเวลหนึ่งอ่าเริ่มเข้าโซนสกิน Legend ก็จะมีทั้งมิน่าเทนบัตเตอร์ไฟเรียวมะมี เอฟ เอ็ม วี พี นาคอส Legend เรียวมะเฟนิกสกิน Epic มูลาดคลาสเพรสเดนต์แล้วก็มีวอลเลอร์พาสสกินทั้งลิเลียนาเมโลดี้และคาเฟนี่เมโลดี้ Legend มาลอช Legend ทาราซิลอดูอินสกัดนาตายานี้ก็มีนะฮะ Legend เตี่ยวเซียนเซเนียลลิโป้คริซี่อันติเมตชุดว่ายน้ำ เอส Dreamer ของเวเรสก็ลงทุนเติมซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Limited Last ล่างแฮกเกอร์ แล้วก็ Limited Greg อวกาศที่ต้องใช้หินอวกาศในการแลกมา ดาบพิฆาตอสูรเซลฟิต Limited Blight สกิน Limited Real Ma Limited อายา Limited Gildor Limited Crazy Limited Hayate นะครับ แล้วก็สกินอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงมีสกินไอริทองด้วยนะครับ ก็เป็น S Team ยุคแรกๆของเกม ROV ที่ถ้าคุณไปถามคนในอดีตที่สุ่มตอนแรกๆเนี่ยก็จะหมดกันเยอะมากๆ ไอริทองเนี่ย สามพัน สี่พัน บาทเลย บางคน ห้าหกพัน ก็มีนะครับ ผมไม่ได้โม้นะ บอกเลยว่าคุณลองไปถามคนเล่นยุคเก่าๆได้เลย ไอริทองเนี่ยแพงมาก แล้วก็มีสกิน limited อื่นๆอีกมากมาย สกินไทยเทวนาถลอเรียลทำกิจกรรมไว้เรียบร้อย มี Miracle skin นาตยา Burning Ember Demon Slayer ของอลิส Limited ของ Caffeine Wedding Day Limited ของ Butterfly Limited ของ Asenka Streamer ฉี Valor Pass Q Lane Valor Pass Q Lane Goalkeeper ล่างฟุตบอล Limited Caffeine Hacker และ Limited Earl กับ Malosh สองสกินนี้เป็นตัวสุดท้ายและนี่คือสกินทั้งหมด อ่ะฮะก็เรียกได้ว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด สกินก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ แค่มี Miracle Skin ของ Natalya Burning Ember กับไอริทองตกสกินละประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย สองสกินนี้ก็ ห้าพัน เลยนะครับ นี่เหมือนคุณได้ ไอ ดี ที่เสียเงินแค่ค่าสกิน แต่สถิติคุณได้ไปฟรีๆ มันก็คุ้มมากนะครับ ทีนี้ไปต่อกันที่รูนใน ไอ ดี นี้ก็แล้วกันครับ เจ้าของเขาลงทุนปั้นไว้จนครบทุกสายเลย ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตรูนนะครับ จะไม่มีอันไหนที่ต่ำกว่า สิบ เลยทุกอัน สิบ บวกหมด เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้พูดง่ายๆก็คือรูนครบทั้งเกม ROV ครับ ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนรูนเหลือเป็นแสนเลย ถ้าเกิดว่าอนาคตมีรูนแบบใหม่มาซื้อได้เลย แล้วก็คูปองเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม ตีเป็นเงินก็มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย บาท ตรงนี้เอาไปฟรีๆครับ ก็เหมือนส่วนลด หนึ่งร้อย บาทไปกับ ไอ ดี นี้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของปรับแต่ง เอฟเฟกต์ในการสังหารมี สาม อัน เอฟเฟกต์วาร์ปมี สอง อัน เอฟเฟกต์วิ่งมี สี่ อัน อีโมจิมีด้วยกัน สิบสี่ อันดังต่อไปนี้ แล้วก็พวกอ่าท่าเต้น แล้วก็พวกชุดแต่งต่างๆ ก็จะไม่ได้พาไปดูนะครับ ก็ให้เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ซื้อต่อเช็คด้วยตัวเองได้เลย คลังของก็จะมีบรรดาบัตรเช่าฮีโร่สกินจำนวนมากครับ ไอเทมจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็อีโมจิบางอันก็จะเป็นแบบถาวรสามารถกดรับได้เลยในคลังของ พวกท่าวงท่าวาร์ปบางอันก็เป็นแบบถาวรเช่นเดียวกัน บางอันเป็นแบบจำนวนวันก็คลังของเนี่ยจะมีของค่อนข้างเยอะที่เป็นแบบถาวรก็มาเลือกรับได้เลยนะครับ ผมก็จะเก็บไว้เช่นเดิม ให้กับเจ้าของ ไอ ดี นี้ซื้อไปก็คือรับด้วยตัวเองได้เลย แล้วก็พวกบรรดาคริสตัลแดงเนี่ย ไอ ดี นี้มีถึง สี่ เม็ด สามารถนำไปแลกสกิน Supreme ได้ทันที สี่ ตัว อย่างถ้าณตอนนี้ผมต้องการ สี่ ตัว ผมแลกได้เลยครับ จะวูคองจะคริซี่ไอริบัตเตอร์ฟลายครินเนกเพราะฉะนั้นจะเลือกเก็บไว้ หรือจะเลือกแลกเลย แล้วแต่คุณเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของในคลังนะครับ ก็ โอเค ไปดูที่ rank ก็อยู่ระดับโกหนึ่งไม่เยอะครับ ก็สถิติประมาณนี้แหละสำหรับใครที่อยากให้สถิติสวยก็มักจะทำประคอง rank ให้อยู่ในระดับที่เก็บง่ายๆ ก็เข้าใจกลไกครับ แต่ว่าใครก็ตามที่ซื้อดีนี้ไปครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องประคอง rank ไว้แค่นี้ครับ สามารถเล่นตามอัธยาศัยของคุณได้เลย ให้เป็น rank con ก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องซีเรียสด้วยนะว่า win rate จะตก เพราะว่าประคองจำนวนแมตช์อ่ะมัน หมื่นสี่พัน อ่ะ คือต่อให้คุณแพ้มันก็ลดแค่จุดทศนิยม และมันต้องแพ้หลายเกมมาถึงจะลด เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของ ไอ ดี นี้ครับ สถิติสวย สกินพอใช้ได้ และรูนครบทั้งเกม ROV ก็เอาไปเลยในราคานี้นะครับสำหรับ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ โอ้ย สมอง ขออภัยด้วยครับ นี่เวลา ตีสองแล้วนะครับ ผมรีวิวรอบดึกมันก็จะประมาณนี้หน่อย อ่ะ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ติดต่อสั่งซื้อที่เพจเจเติมเกมได้เลย ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ ก็ inbox มาพูดคุยสั่งซื้อได้เลยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย อย่างผมเนี่ยรีวิวตะกุกตะกัก เพราะไม่มีคนกดไลค์กดแชร์เลย ฝากหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ